จนดังทั่วประเทศ ผ่านมานานนับสิบปีแต่วลีนี้ยังคงเป็นไวรัลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอยู่บ่อยๆสำหรับน้องปอยปิ๊งจีเนทค่ะ แคปชั่นประกอบโฆษณาโทรศัพท์มือถือระดับตำนานจีเน็ตซึ่งได้ปอย ตรีชฎาเพชรรัตน์นักแสดงสาวดีกรีเจ้าของมงกุฎมิสทิฟฟานี่ยูนิเวอร์สประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมิสอินเตอร์เนชั่นขั้นวคีนมารับตำแหน่งเป็นพรีเซนเตอร์ โดยล่าสุดในรายการเมาท์มอยกับพลอยหอทางช่อง YouTube กูเดพาแคสพิธีกรซุปตาขวัญใจเด็กแนวพลอยหอวังได้นำเอาประเด็นนี้มานั่งพูดคุยย้อนวันวานกับปอย ตรีชฎาพร้อมเผยอีกหนึ่งความลับที่ไม่เคยมีใครได้รู้มาก่อน เท่านั้นยังไม่พอเพราะงานนี้ปอย ตรีชฎายังเอ่ยปากยอมรับแบบไม่กักด้วยว่าหนึ่งในสาเหตุที่วลีเด็ด น้องปอยปิ๊งจีเนทค่ะ กลายเป็นไวรัลจนถึงทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะการใช้เสียงแอ๊บเวอร์ระดับ number one ของเธอนั่นเอง ตอนนั้นเป็นยุคที่ฉันแอ๊บเสียง number one มันก็เลยดังเป็นไวรัลแต่ว่าตอนจีเน็ตที่มันเป็นไวรัลอะ ก็เพราะว่าตอนที่เขาเลือกให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ ฉันไปเสนอตัวกับเจ้าของว่าขอเป็น Marketing Director บริหารการตลาด เพราะฉันอยากเขียน storyboard เองในโฆษณาทุกตัวแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นฉันยังได้งบประมาณในการซื้อสื่อทั้งหมดอายุเท่าไหร่รู้ป่ะ ยี่สิบสอง เจ้าของวงแต่กล้าขอก็กล้าให้ ติดตามต่อได้ในรายการ ปอย ตรีชฎา อัปเดต ช่วงเวลาที่หายไปจากวงการทุ่มเต็มที่ทั้งเรื่องเรียนและความรักเมาท์มอยกับพลอยหอ